Very TV Extra The Interview Test กับน้อง มายด์ สนับสนุนความซ่าโดย Coke Music Awards 2013 เปลี่ยนคนกล้าให้เป็นคนจริง สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการพิเศษ Very TV Extra The Interview Test นะครับ เราจะมา test ความสามารถในการถูก interview ของ Lunatic นะครับ วงที่กำลังมาแรงที่สุดในการแข่งขันดนตรีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดขนาดนี้ Coke Music Awards 2013 นั่นเอง โดย Lunatic จะถูกทดสอบคำถามจากไอดอลวัยรุ่นซึ่งน้อง มายด์จะมาเป็นตัวแทนสาวๆถามคำถามทดสอบความฮอตของหนุ่มๆ Lunatic ที่สาวๆอยากรู้ ซึ่งน้อง มายด์จะให้คะแนนความฮอตของ Lunatic ในช่วงท้ายรายการ และตอนนี้น้อง มายด์อยู่กับ Lunatic แล้วครับ ไปพบกับพวกเขากันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมาอยู่กับมายด์แล้วก็วง Lunatic ค่ะ หนึ่งในวงกล้าวงซ่า9วงสุดท้ายที่เข้ารอบ Coke Music Award 2013 นะคะ และตอนนี้นะคะต้องขอบอกเลยว่าวงนี้เป็นวงที่ได้คะแนนนำโด่งนะคะใน Social Point ด้วยนะคะ เรามาดูกันสิว่าวง Lunatic เนี่ยเขามีดีอะไร ถึงได้รับความนิยมจากแฟนๆกันมากมายขนาดนี้ก็มาพบกับพี่ๆวง Lunatic กันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อยากจะให้ช่วยแนะนำตัวกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมผิวตีกลองครับผม
ครับอูร้องนำครับผม
ผมบอลกีตาร์ครับผม
ครับสวัสดีครับผมต้นเล่นเบสนะครับ
ผมตะเล่นกีตาร์ครับ
ค่ะอยากจะให้พูด เกี่ยวกับสไตล์นะคะของวงนี้แบบสไตล์เพลง ส่วนใหญ่จะร้องเป็นเพลงสไตล์ไหนคะ
อืมก็
ดูจากหน้าตา
โหดสักขนาดนี้
ดูจากเนี่ยคนนี้ดูจากคนนี้
คือแบบ
ดูจากในโห
กับคนนี้
ร็อกแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
ใช่
ดูจากคนนู้น
ใช่
คุณหน้าคุ้นๆไหมคะ หน้าคุ้นๆไหม
อ๋อก็
นี่มันพี่ฟลุกไอ้น้ำนี่นา โอเคค่ะ อยากจะทราบว่ารวมวงนี้กันมานานหรือยังคะ แล้วรวมกันได้ยังไง
เออก็จริงๆเริ่มกันมานานแล้วนะตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับก็มีกันสองคนก่อนแล้วก็
อืม ค่ะสองคนนี้คือร้องเพลง
ค่อยๆ คือมี ครับมีผม
อูกับบอลใช่
แล้วก็กีตาร์
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็พอเริ่มมาสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มหาสมาชิกนะส่วนใหญ่จะเป็นพวกรุ่นพี่รุ่นน้องกันในมหาลัยเนี่ยแหละครับ
รุ่นพี่รุ่นน้องในมหาลัย
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้มาได้ไงคะ
ผมพอดีว่าเป็นรุ่นน้องที่
รุ่นน้องด้วยค่ะดูหน้ารุ่นน้องด้วย
<laughs> ใช่ครับ ผมเข้ามาเรียนช้ากว่าพี่ๆเขาไงครับก็เลย
อ๋อค่ะทำไมถึงเข้ามาเรียนช้า
ผมซิ่วจาก <laughs> ผมซิ่วจากอีกที่มาเนี่ยครับก็เลยมาที่นี่ครับที่วัดสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยครับได้มาเจอพี่เขาครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วใครอายุน้อยที่สุดคะ
ครับเป็นผมอะครับก็คือผมจะเป็นน้องเล็กที่สุดในวงแล้วก็เข้ามาที่หลังสุดมาเติมเต็มพวกพี่ๆเขาครับพอดีรับหน้าที่ต่อจากมือเบสที่คนเก่าเขาติดภารกิจมา
นั่นเหรอ
ค่ะ แล้วพี่ตะใช่ไหมคะที่เล่นกีตาร์เข้ามา
ก็ต้องเข้ามา
นี่
ได้ยังไงคะ
เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนในกลุ่มนะเรียนรุ่นเดียวกัน
เพื่อนกัน เรียน
อ๋อ
นะครับ
รุ่นเดียวกัน
ค่ะเอาแล้วไม่ได้เข้า
ตอนแรกยัง
มาตั้งวงกับเขา
อ๋อยังครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
มาทีหลังนะฮะ
ค่ะ แล้วอยากจะทราบว่า ประสบการณ์นะคะในการได้เข้าร่วมแข่งขัน Coke Music Award ครั้งนี้ค่ะ อยากรู้ว่ามีประสบการณ์ดีๆอะไรมาแชร์บ้างไหมคะ ประทับใจอะไรบ้างค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของเวิร์กช็อปนะครับที่เราประทับใจมากๆที่ไปแล้ว มันสนุกมันได้ประสบการณ์แบบ จาก
คือตอนแรก
ศิลปินที่
เราคิดนะว่าถ้าเข้าเวิร์กช็อปมันน่าเบื่อ
เราคิดว่าแบบไปมันมันน่า
เราเคยไปเวิร์กช็อปอย่างนี้บ่อยเรารู้สึกแบบมันจะต้องเป็นอะไรที่วิชาการนะนั่งเซ็งนั่งหลับอะไรเงี้ย
นั่งรวมวงกันแบบ
แล้วไปเจอจริงๆเป็นยังไงบ้างคะ
เออ โอ้สนุกฮะนั่งเพลินหายง่วงแบบคือตอนแรก
<laughs> เราได้เจอแบบว่าพี่ๆศิลปินที่เขาแบบมีชื่อเสียงอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะเวิร์กช็อป
เจอครับเจอทั้ง
เออ
อ่า
4วงเลยวันนั้น
ใช่
ใช่ครับ
25 hours
นะครับมีไมค์
ไม วงไมแล้วก็วง lipta แล้วก็พี่ๆโปเตโต้ครับผม
ลิปตา
ครับผม
เจอทั้ง4วง
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะ
เราเริ่มมาจากเราเคยประกวดตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้ว
ใช่ครับงานโค้ก
คือประกวดมาตลอดเลยใช่ไหมคะ
เคย ประกวดโค้กมิวสิคอวอร์ด
ประกวดโค้กมิวสิค
คือใน
อวอร์ดปี
2010
ปีที่แล้วก็ส่ง
ใช่
2010
นะฮะ
ใช่แต่เราไม่เข้ารอบปีนั้น
อ๋อ
เราก็เลยกลับมาคุยเราจะรวมความกล้า
นะ
เอาอีกครั้งเว้ยรวม เราจะกล้าไปดีไหมตอนแรกกล้าดีไหมบอล
ครั้งหนึ่ง ตอนแรกไม่กล้าเรา
ตอนแรกไม่ค่อย
ตกรอบแรกอีกนะ
ไม่เอามั้งครั้งที่แล้ว รอบแรกเลยนะ
มันจะมีพายกระซิบอยู่
มีพายก็จะบอกเฮ้ยรอบแรกเลยนะ
เฮ้ยระวังนะเจ็บเจ็บไม่จำเหรอ
สุดท้ายเราก็กล้า
เฮ้ยกล้าน้อยกล้า
กล้าหน่อยแล้วไปเลย
อ่าใช่ใช่ต้องกล้า
ไปแบบให้สุดๆเลยรอบนี้
ใช่
ก็เลยลองดู
คือ ใช่ก็เหมือนตอนเวิร์กช็อปพวกพี่เขาก็จะอธิบายนะเรื่องแบบแนวคิดการเล่นแบบคือให้เหมือนโชว์สุดท้ายอะไรเงี้ย
นี่
อ
ใช่ลอง
ให้ซ่าให้แบบสุดๆไปเลยแล้วก็
ืม
เออ
กะว่าเออนี่แหละ ต่อไปรอบต่อไปเราก็จะพยายามเอาจุดเนี้ยมาใช้ด้วย
ค่ะ คือจากการเวิร์กช็อปเนี้ยแสดงว่าเราได้อะไรมากมายเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราเปิดโลกทัศนคติของเราแบบพวกมุมมองต่างๆได้มากขึ้นมากเลยครับ
ค่ะถามพี่คนนี้มางดีกว่าพูดน้อยเชียวเนี่ยพี่ปั๊บโปเตโต้ อยากรู้ว่าแบบว่าประทับใจอะไรที่สุดมั้งคะในการเวิร์กช็อปครั้งนี้อะค่ะ
ผมประทับใจเรื่อง รุ่นพี่กับรุ่นน้องให้ความผูกพันกับ มูลดนตรีอะไรเงี้ยครับ
อ
มันแบบเฮ้ย
ืม
มันทำให้ว่ารุ่นเด็กรุ่นต่อไปแบบว่า มันได้
รู้ว่าการทำงาน
การทำงานระบบของมืออาชีพเขา
เป็นยังไง
เป็นยังไง control แบบไหนอะไรยังไง
อ่า
ค่ะ
ผมได้ตรงนั้นกลับมาคือถือว่าคุ้มค่าแล้วนะ
อื
โอเคครับ
มค่ะเดี๋ยวมาถามชื่อวง Lunatic ใช่ไหมคะมีความเป็นมายังไงถึงมาชื่อ Lunatic อะไรอย่างเงี้ยคะ
จริงๆเอาเราพูดถึงตรงความหมายก่อน
อือฮึ อืม
ความหมายคือ lunatic นี่คือบ้านะฮะความหมายคนบ้าอาการบ้าอะไรนะที่ความหมายก่อนคือความบ้าคือพวกเราก็เหมือนกับอยากจะให้มันแบบบ้าดนตรีบ้าในทางที่ดีคือบ้าดนตรีส่วนถ้าเป็นที่มาเลยนะจริงๆมันเป็นชื่อสมัยผมอยู่มัธยมเคยทำวงกับเพื่อนก็พอมาอยู่มหาลัยเราก็มานั่งมาทำวงกับอูนะฮะก็จะมีอยู่งานหนึ่งต้องส่งมันแบบ
บ้า อืม
demo ประกวดอะไร
ค่ะ
ก็มันคุยกันเราไม่เคยตั้งชื่อวงนะทำวงกันมาเป็นปีเงี้ยไม่เคยพูดถึงเรื่องชื่อวงกันเลยแล้วถามชื่อวงอะไรดี
อืม
ถามผมว่านะชื่ออะไรดีวะ ก็เลยมองหน้ากันคือเอางี้ไหมชื่อเก่าเลยไม่รู้จะคิดอะไรกันเนี่ยคือจริงๆมันดูเหมือนสิ้นคิดมากเลยนะแต่จริงๆมัน
เออ
อ๋อชื่อเก่า
ก็ มีความหมายคือสำหรับตัวผมคือมันเป็นวงแรกอะคือมันเป็นจุดเริ่มต้นเล่นดนตรีของผม
ได้มาได้ยังไงนะคะชื่อนี้เปิด
จากเกม
จากเกมเลยฮะ
อ๋อจากเกม
จากเกม
ใช่
เกมอะไรคะ
ตอนเด็กมัน
Final
Final Fantasy
ครับก็ก่อนอื่นเราก็อยากจะฝากถึงรอบ final นะครับผมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 21 เดือนกันยายนนี้นะครับผมก็จะมีศิลปินพี่ๆที่เป็น
กันยา
Music Idol แล้วก็มีพี่ๆ Potato ด้วยไปแจมกันในวันนั้น แล้วก็ อีกทั้งอีก 8 วงที่เหลือของที่เข้ารอบมารอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็ ทุกคนทุกวงมีความฝันเหมือนกันคือการได้เล่นดนตรีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับ ทั้ง 9 วงนะฮะก็มาร่วมสนุกกันในวันที่ 21 กันยายนนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวง Lunatic เนี่ยเจ๋งสมชื่อ ทีนี้เรามาให้คะแนนกันบ้างดีกว่าค่ะ คะแนนเต็มของเรามีอยู่ 5 กะโหลกแมวเหมียวค่ะ ค่ะแล้วเพื่อนๆนะคะยังสามารถไปติดตามผลงานนะคะ ความเคลื่อนไหวรวมถึงวิธีการโหวตได้นะคะ ให้กับพี่ๆวง Lunatic นะคะ แล้วก็วงกล้าวงซ่าวงอื่นๆอีก 8 วงนะคะ ได้ที่ www.icoke.co.th นะคะ แล้วก็ www.facebook.com/coca-cola ค่ะแล้ววันนี้นะคะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ น้องมายจะให้คะแนนวง Lunatic เป็นกะโหลกแมวนะครับ โดยมีคะแนนเต็ม 5 กะโหลกแมวครับ ปรากฏว่าน้องมายให้ Lunatic 4 กะโหลกแมวเหมียวครับ Lunatic ได้ไปทั้งหมด 4 กะโหลกแมวเหมียวครับ ถือเป็นคะแนนที่สูงมากๆเลยครับ ต้องลาไปก่อนในวันนี้นะครับสำหรับ Very TV Extra พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการครับ สนับสนุนความซ่าโดย Coke Music Awards 2013 เปลี่ยนคนกล้าให้เป็นคนจริง